มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข เก้าสิบเก้า สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น สี่ เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ร่วมกับสำนักงานพัฒนาระบบข้อมูลข่าวสารสุขภาพ บริษัทไวท์ไซต์ประเทศไทย และภาคีเครือข่ายทางวิชาการ จัดเวทีไทยเฮลท์วอชจับตาทิศทางสุขภาพคนไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Rewind to the Future มองเทรนด์สุขภาพฉายภาพพฤติกรรม ปรับให้พร้อมเพื่อก้าวไปต่อปี หกสี่ เปิด สิบ ประเด็นทิศทางสุขภาพคนไทย ที่มีผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และประเด็นที่ยังเป็นกระแสต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมา
ครับเราร่วมกับทางบริษัทเองซึ่งมีโน้ตฮาวในการที่จะจับตาข้อความต่างๆที่ผู้คนส่งสารกันในโซเชียลมีเดียที่เพื่อจับกระแสเอามาประกอบด้วย บวกกับปัจจัยที่สามคือประเด็นที่จะเราเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่สสก็มีภาคีที่จับตาอยู่นะครับลงมือทำอยู่แล้วก็มีคำตอบหรือมี solution ของปัญหานี้เนี่ยที่จะพูดถึงไปพร้อมกันด้วยฉะนั้นเราจะไม่พูดแค่ทุกข์นะครับเราเลยไปถึงมรรคด้วยนะครับฉะนั้น สิบสถานการณ์ที่เราก็เลือกมาแต่ละปีเนี่ยจะสะท้อน ความเคลื่อนไหวพลวัตของ เทรนด์สุขภาพสำคัญที่ควรทั้งจับตามองแล้วก็ทั้งที่เราจะชวนมาร่วมมือกันแก้ไขปัญหาด้วยครับ
มิวเซียมสยามจัดกิจกรรมสุดพิเศษแห่งปีกับเทศกาลท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน Night at the Museum ครั้งที่ สิบ ตอน The Cat Society รวมพลคนหลงแมว เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ ในการเรียนรู้ผ่านพิพิธภัณฑ์ โดยความพิเศษของปีนี้ได้เอาใจเหล่าทาสแมว ด้วยการเปิดประสบการณ์ให้พาสัตว์เลี้ยงตัวโปรด เข้าร่วมงาน พร้อมสนุกสนานแบบได้ความรู้ผ่านกิจกรรมในรูปแบบ Play and Learn ให้ทั้งเจ้าของและแมวระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ มิวเซียมสยาม
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะฮะเราต้องการที่จะให้ประชาชนมีประสบการณ์ใหม่ๆนะครับมาการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะไปพิพิธภัณฑ์กันตอนกลางวันนะฮะแต่การมาตอนกลางคืนนี่จะเป็นมิติหรือมุมมองใหม่ๆเลย แต่การจัดงานกลางคืนเองไม่เพียงพอฮะเพราะว่าอยากให้ทั้งผู้ชมหรือทั้งน้องๆเยาวชนเองเนี่ยได้มีโอกาสมาเรียนรู้นะครับเรื่องของแมวครับซึ่งบอกว่าเป็นสัตว์ที่ทุกคนรู้จักดี แต่ทุกคนยังรู้จักไม่หมดนะครับ เพราะว่ามีสิ่งละอันพันละน้อยมากมายที่เราควรจะต้องรู้จักสัตว์เลี้ยงซึ่งมีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์มากมายในวันนี้นะครับ เราจึงจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เปิดมิวเซียมตอนกลางคืน และให้ผู้ชมเองเนี่ยมาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ในการที่ชม นิทรรศการตอนกลางคืน และรู้จักแมวมากยิ่งขึ้นครับ